สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะจากช่องโมโมฟาร์มผักไฮโดรโปนิกเขาค้อนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาแชร์ความรู้เรื่องปัจจัยหลักที่สำคัญในการปลูกผักสลัดในฤดูร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนของปี 2024 แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ อุ้มก็ขอมาแชร์ประสบการณ์จากการที่ตัวเองอ่ะผ่านร้อนมาแล้ว 12 ร้อน ปีนี้ก็จะเข้าสู่กำลังจะเข้าสู่ร้อนที่ 13 นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาผ่านร้อนไปด้วยกันเนาะ ก็ทั้งหมดนะคะ ปัจจัยที่อุ้มเตรียมมาไว้ก็มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ 6 ข้อวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสรุปสั้นๆเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้อุ้มลงลึกข้อไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการเลือกสายพันธุ์นะคะ ในเมื่อช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้ก็คือให้เราเลือกสายพันธุ์ที่ทนร้อน สายพันธุ์ที่ทนร้อนไม่พออีกนะคะ ตรงนี้คือให้เพื่อนๆน่ะสอบถามแหล่งที่เราซื้อเมล็ดได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะ จะผลิตเมล็ดเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว เขาก็จะผลิตให้สำหรับ แต่ละพื้นที่นะคะ สายพันธุ์จะไม่เหมือนกัน เราบอกเขาไปเลยว่าเฮ้ยพี่ ภาคกลางอ่ะขอสายพันธุ์ที่ทนร้อนสำหรับภาคกลางหน่อย ขอสายพันธุ์ที่ทนร้อนสำหรับภาคอีสานหน่อย ขอสายพันธุ์ที่ทนร้อนสำหรับภาคเหนือตอนล่างหน่อยเพราะว่าอย่างของอุ้มเองอ่ะอุ้มอยู่ภาคเหนือตอนล่างเนาะสายพันธุ์ที่ใช้จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราได้สายพันธุ์ดีมา นี่คือเป็นปัจจัยแรกเลยที่จะทำให้เราปลูกผักได้ในหน้าร้อนนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือการควบคุมอุณหภูมินะคะ ตรงนี้อุ้มขอแยกย่อยให้เป็น 2 ข้อแล้วกันนะคะ ข้อที่ 2.1 นะคะ การควบคุมอุณหภูมิของน้ำในระบบปลูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำในระบบปลูกของเราเองนะคะ อย่างของอุ้มเองเป็นระบบปลูกแบบ NFT นะคะ ก็คือน้ำที่เราหมุนเวียนในการปลูกผักนั่นเองนะคะ ตรงนี้เวลาหน้าร้อนอุณหภูมิในน้ำจะร้อนมากจะสูงมากกว่าปกติเยอะนะคะ ตรงนี้ทำให้ผักของเราเกิดเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้ง่ายมากนะคะ ตรงนี้วิธีแก้ ทำยังไงก็ได้ให้น้ำของเราเย็นมากที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2.2 นะคะ ก็คืออุณหภูมิของแปลงปลูกของเราเองก็คือสภาพแวดล้อมของที่ฟาร์มของเราเองนะคะ ตรงนี้เวลาหน้าร้อนก็คือบริเวณของฟาร์มเราก็จะร้อนไปด้วย ส่งผลทำให้ผักของเราโตช้านะคะ ตรงนี้วิธีแก้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือเหมือนกันทำยังไงก็คือสภาพแวดล้อมของเราให้มันเย็นมากที่สุด อย่างของอุ้มเองอุ้มก็จะใช้วิธีการที่ช่วงหน้าร้อน พยายามตัดหญ้าเนาะเปิดให้โล่งนะคะ ให้โปร่งให้ลมถ่ายเทได้ดีนะคะ แต่บางคนก็จะมีการสเปรย์น้ำจำลองฝนเนาะ จำลองฝนเหมือนฝนตกให้อากาศอุณหภูมิโดยรอบเย็น แต่ ตรงนี้อุ้มก็ขอแบบ ทักนิดนึงว่าถ้าการสเปรย์น้ำอ่ะให้เพื่อนๆระวังในเรื่องของความชื้นสูงนะคะ เพราะว่าเวลาความชื้นสูงก็จะทำให้เกิดโรคใบจุดได้ เราหนีจากโรครากเน่าโคนเน่าเนื่องจากอากาศร้อน แต่พอเราไปสเปรย์น้ำแต่เราไม่ได้ระมัดระวังในเรื่องของความชื้น ก็อาจจะทำให้เป็นโรคใบจุดได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่3นะคะ เรื่องของแสงแดดนะคะ แสงแดดก็จะเป็นปัจจัยหลักๆสำคัญสำหรับหน้าร้อนเลยนะคะ แสงแดดในหน้าร้อนจะเป็นพิษ แสงแดดเป็นข้อลบนะคะ ถ้าสำหรับแสงแดดที่พอเหมาะหรือว่าพอดีเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกสำหรับพืชให้พืชสังเคราะห์แสงได้นะคะ เจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าแสงแดดในหน้าร้อนส่วนใหญ่จะเป็นแสงแดดที่แรงนะคะ ตรงนี้ส่งผลทำให้ผักสลัดของเรานะคะ มีการคายน้ำออกมา กินแต่น้ำไม่กินอาหารไม่กินปุ๋ยนะคะ พอไม่กินปุ๋ยผักก็เลยโตช้านะ ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตได้เวลาที่แบบว่าเฮ้ยแดดแรงมากๆเลยตอนเวลากลางวันน่ะ ผักของเราจะมีอาการเหี่ยวฟุบลงกับโต๊ะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอุ้มก็เคยเป็นมาก่อนนะคะ ตรงนี้ไอ้ที่สาเหตุที่เหี่ยวฟุบติดรางตรงนี้เกิดจากการที่แบบว่าน้ำเขาไม่พอ คือเหมือนกับคนเลยอุ้มยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับคนเราอะเวลาแบบเฮ้ยแดดร้อนมากๆอะพอแดดร้อนมากๆเราก็ดื่มน้ำใช่ไหม แล้วถ้าเราดื่มไม่พออะไรอย่างเงี้ย เหงื่อไม่สามารถร่างกายไม่สามารถขับเหงื่อออกมาได้นะคะ เวลาลมผ่านอย่างเงี้ยไม่เกิดความเย็นอย่างเงี้ยทำให้คนเราเป็นลมได้เหมือนกันที่ผักมันก็เป็นลมได้เหมือนกันนะคะ ข้อนี้นะคะ วิธีการแก้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือการลดแสงลงนะคะ การลดแสงลงวิธีง่ายที่สุดก็คือการพรางสแลนนั่นเองนะคะ ก็เป็นวิธีที่ทางฟาร์มเราใช้อยู่นะคะ ส่วนสแลนที่ใช้พรางแสงตรงนี้อุ้มแนะนำให้เป็นสแลนที่ 50% นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน หรือว่าจะเป็นสีดำก็ได้นะคะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือสีบรอนซ์สีเงินนะคะ หรือว่าจะสีเทาก็ได้ตรงนี้น่าจะสีเดียวกันนะอุ้มไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสีอะไรนะคะ ตรงนี้สแลนสีนี้จะช่วยในการสะท้อนแสงนะคะ ก็จะทำให้ผักของเราอะลดแสงลงนะคะ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ข้อที่4นะคะ ก็คือการควบคุมค่า EC นะคะ การควบคุมค่า EC ในหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าส่งผลเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาอากาศร้อนผักเราไม่ค่อยกินปุ๋ยนะคะ ตรงนี้ใครที่เติมค่า EC สูงๆลอง ถ้าผักเรามีปัญหาเนาะ ลองใช้วิธีการลดค่า EC ต่ำลงนะคะ เพราะว่าในเวลากลางวันเวลาที่แดดร้อนๆอ่ะ ผักของเราส่วนใหญ่กินน้ำไม่ค่อยกินปุ๋ยดังนั้น เวลาถ้าค่าปุ๋ยแรงๆอ่ะทำให้พืชอ่ะ ไม่สามารถกินทั้งปุ๋ยแล้วก็ไม่สามารถกินทั้งน้ำเพื่อไป ระบายความร้อนให้ตัวเองได้นะคะ ตรงนี้ก็ลองใช้วิธีการลดค่า EC ให้มากที่สุด แล้วลองหาค่าที่แบบเหมาะสมทำให้ผักเราโตได้ดีนะคะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน อันนี้คือต้องขึ้นอยู่กับการทดลองของแต่ละพื้นที่นะคะ นี่คือการควบคุมค่า EC นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ก็คือการควบคุมค่า pH นะคะสำหรับหน้าร้อนเนาะค่า pH ก็จะส่งผลด้วยกัน 2 ข้อ ข้อแรกก็คือ พืชจะโตได้ไม่โตได้จะดูดอาหารได้ไม่ได้นะคะ ก็อยู่ที่ค่า pH ถ้าต่ำหรือว่าสูงเกินไปนะคะ ถ้าค่า pH ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้พืชไม่สามารถดูดสารอาหารได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2สำหรับค่า pH นะคะ ก็คือถ้าค่า pH ต่ำเกินไปหรือว่าสูงเกินไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะส่งผลให้โรครากเน่าโคนเน่าของเรานะคะ แพร่ระบาดได้เร็วนะ ดังนั้นวิธีการป้องกันนะคะ ก็คือการที่เราหมั่นตรวจสอบค่า pH บ่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโรคพืชและแมลงนะคะ ในส่วนของโรคพืชสำหรับหน้าร้อนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโรครากเน่าโคนเน่านะ ที่จะเจอกันบ่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเชื้อพีเทียม ตรงนี้มีวิธีป้องกันนะคะ ถ้าเราป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราปลูกผักได้ในหน้าร้อนนะคะ ในส่วนของแมลงนะคะ ที่ฟาร์มเราในหน้าร้อนอ่ะที่ฟาร์มจะเจอในส่วนของเพลี้ยไฟ ของอุ้มก็จะแก้โดยการตัดหญ้านะ ไม่ให้ในแปลงปลูกของเรามีหญ้าขึ้นรก แล้วก็จะใช้ในการฉีดสารเคมี แล้วก็สารชีวภัณฑ์ในการช่วยฆ่าเพลี้ยไฟหรือว่าป้องกันนะคะ ตรงนี้อุ้มก็จะฉีดกับพื้นเลยนะคะ ก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเนาะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด 6 ข้อ 6 ปัจจัยหลักสำหรับการปลูกผักสลัดในหน้าร้อน ตรงนี้นะคะ อุ้มมาพูดแบบย่อๆสั้นๆให้นะคะ เพราะว่าในแต่ละหัวข้อถ้าลงลึกก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วเฮ้ยเกิดความสงสัยว่า ไอ้ข้อ 1 ข้อ 2 หรือว่าข้อ 3 หรือว่าแม้กระทั่งข้อ 6 เองตรงเนี้ยถ้าลงลึกอีกหน่อยได้ไหมแก้วิธีแก้ยังไงนะคะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าต้องการให้อุ้มทำคลิปเกี่ยวกับเฉพาะหัวข้อนะคะ ตรงนี้สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อุ้มก็จะแยกออกมาทำคลิปให้ทีละข้ออีกนะคะสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้นะคะ ต้องการที่ว่าจะเสริมเพิ่มเติมอะไรนะคะ มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ความรู้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วมีคุณค่ามีประโยชน์นะคะ เพื่อสนับสนุนให้อุ้มทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะคะ อุ้มฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ